โอ้ฉันเหมือนคนอกหักไม่มีใครรัก
ถ้าเพื่อนคุณพร้อมโอเคนะผมก็พร้อมโอซี
ผมชอบอ่ะ
<laughs> พี่ไม่ได้แค่พร้อมเปย์นะ
พี่พร้อมเยด้วย
พี่มีพร้อมเพย์ให้ใช้ด้วย
อื้อหือว้าคำคมบาดใจ
ผมชอบพวกพี่ว่ะ
กูไม่ทำหรอกเว้ย ฉันวันบวบบวบ in the bed zone สู้ต่อเป็นทองหล่อ to the condo ถึงเวลาผมต้องไปคอนโด
เอ๊ะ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  เอ๊ะเอ๊ะ
เพื่อนโคตรฟิต
เอ๊ะ อุ
โคตรสแกช
เอ๊ะ
พาไปทริป
เอ๊ะ
เรดเกี่ยวเฮียอะไรกับเพลงนี้วะ
เอ๊ะ เอ๊ะ
เออต้องแวะมีแวะมีแวะ ขอสวยๆกล่องนี้
ไอ้โทนี่ มึงทำอะไรอ่ะ
พี่โทนี่สวัสดีครับ
พอหมด
แล้วครับ ไม่รู้ทำอะไร หาหญิงเคาะอยู่ น้องควีน
ว่าไง
น้องควีนมีหญิงโสดไหม
อื
มีเพื่อนโสดๆบ้างไหม
ม กี่กี่ไง ไอกี่ไง
ใครนะ โหเจอทีไรแดกกับแม่งตลอดเลย
ใครในรถอะเบคอนเหรอ
ใช่
ครับเฮีย
ไอ้หลง
เบฮะ
เตรียมเงินไว้เยอะนะ
ครับ
มึงอยากได้รถสีที่นั่งแบบเฟี้ยวๆป่ะ
สีที่นั่งแรงๆก็ดีนะ
มีเยอะเลยแหละ
มีใครกี่หลิงหลิง ใครอีกอะ
เดี๋ยวแม่งกลับมาแม่งร้องเดี๋ยวมึงคอยดู เซียนความเซียนขึ้นความเซียนขึ้น น้องควีน
ว่าไงครับ
ไม่มีคนโสดเลยเหรอ
ควีนมีหลิงหลิง มีกิ แล้วก็ ไม่รู้วิเวียนสนไหม
เฮ้ย ใช่เหรอ
ใช่
แล้วเขาโอเคพร้อมจะโอซีเปล่า
มินิท
นะต้นมันไม่ค่อยแรงแต่มันได้ปลายโคตรแรงเลย300กว่า
เกลียดนะ
เออ450อะ แต่มันดีนะมันนั่งได้ไอ้นี่
แต่ BM นะโหสตรีนผมบอกเลย
ไม่ก็นี่ไงก็มึงจะเอาไม่ใช่เหรอมึงจะให้ลงประมูลไม่ใช่เหรอ
เกลียดว่ะ
BM เหรอ
ใช่
แล้วผมเล็งT20ไว้ครับ แต่ถ้า BM แม่งแรงอย่างนี้ขับง่ายด้วย
อ่าฮะ
ถ้ามีอาจจะเปลี่ยนใจ
เอาไม่เอาลงไปแล้วแล้วก็มี BM X6M สี่ที่นั่งสวยสัตว์เลย
อ๋อ
เอาให้ได้สักคันแล้วกันนะ
เก็บเงินก่อน
อะไรควีนทำไมควีนถึงเงียบ
พี่หลงสวัสดีครับ
อะไร
สวัสดีครับทำอะไรวะ
ป้าครับรถหนูหายอ่ะป้า
ไม่ทำอะไร
ปิงก็พูดอยู่นี่
ไหนบอก
เฮ้ย
ไง
แก๊งอื่นอยู่นี้โดนเฮ้ย
ไหนบอกสิ
อะไรนะคะ
ไหนบอกไหน
ฉันโดน
2,000
พูดสิยังไง
ได้อยู่ตรงนี้2,000
ยังไงก็คือ
ไม่ใช่ลงมาทักทายเฉยมาหวัดดีเฉย
ลงมาสวัสดีป้าไง
ยังไงคือไม่
อ๋อ
ไม่ป้าแล้วคนนั้นหายไปไหนแล้วอ่ะลิงอะไร
แต่น้าบอกกับน้าจะจีบมินิไม่ใช่หรอ
คนไหน เขาติดข้างนอกอะดิเขาไม่ว่าง
ทำไมอยู่ดีน้า มาถามว่ามีใครโสดไหมอ่ะ
ไอ้ไก่ก็ติดกันนะทีข้างนอก
มันมีผัวแล้ว
ทำไมตอนแรกน้าสู้ไม่ใช่หรอตอนนี้น้าถอยแล้วหรอ
สู้อะไรอะเด็กมันไม่เล่น
ถามเด็กยัง
ถามแล้วมันไม่เล่น
เป็นไง แก๊งควีนน่ารักชะมุดเลยอะ
ฮะ ยังเรายังไม่เห็นโปรไฟล์เลยยังไม่ตัดสินว่าน่ารัก เฮ้ยเอาวิ่งไปเลย
นะนะนะ
ฮะ
อะไรทำไม
เราต้องดูจากโปรไฟล์ด้วย
ซัมเมอร์ไง
ใคร
ซัมเมอร์
มันมีผัวหมดแล้ว หนูไม่เข้าใจเหรอ
ใจน้าไม่ได้เอาจริง
อะไรนะ
ๆใจน้าไม่ได้
ใจไม่ได้ไงวะ
ใจน้าไม่ได้ไง
จีบคนโสดศัตรู100คนแต่จีบคนมีแฟนศัตรูคนเดียวนะนะพูดตรง
ใช่ ใช่
มันไม่เล่นด้วย
หนูแค่พูดลอยๆนะแล้วแต่น้านะ
มันไม่เล่นด้วย
รู้ได้ไงว่าเขาไม่เล่นด้วย
ก็มันบอกอะสิ
เขาบอกยังไงบอกยังไง
มันบอกว่ามีแฟนแล้วแล้วก็วิ่งหนีตลอดเลย
ใช่เหรอ
มันเห็นน้าเป็นตัวอะไรวะเนี่ย
เฮียกูอยากหล่อไหมหลงไอ้สัตว์
ไม่หล่อแต่ผมใจดีครับ
โอ้โห
ดูแลดีด้วยเนาะ
สายสปอร์ต
ใช่ไหมที่รัก
ยังไงควีนฮะส่งโปรไฟล์มาเลย
ครับ
อืม
โหเสียใจวะแม่ง
ซัมเมอร์ไง
เด็ดเหรอเด็ดเหรอ
ได้อยู่
ไหน เอาไงดีนะ
นะ
ไว้ จะดูยังไงล่ะ
กูชอบนะว่ะ
จะดูยังไงล่ะ
ในเมืองไง ในเมืองอ่ะตัวหนังสือพิมพ์อ่ะนะ
ไม่หนังสือพิมพ์ดีซีใช่ไหม
ใช่
หนูทักบรรณาธิการที่ชื่อว่าศิลามาสิ หนูส่งมาให้พี่หน่อยสิหนูกรีน
น้าจะเป็นโนหนึ่งเหรอ
ฮะ
น้าจะเป็นโนหนึ่งใช่ไหมนะนะนะโอเคใช่ไหม
มันถึงเวลาต้องกลับ มันถึงเวลาต้องกลับมาแล้วว่ะ หลังจากที่ติดคุกมาอยู่3 ปี
โหนะ3 ปีมันนานเลยนะ
ใช่ แต่ power พี่ยังมีหนู
น้าออกจากคุกได้แล้วใช่ไหม
ออกโอ้โห ไม่เหลือแม้แต่เศษซากฐานกำแพง
อื้อหือ
โอ้โห
ว่าแต่หนูส่งมาเลย ความหวังเราอยู่ที่เจ้านะไหนส่งโปรไฟล์มาตามที่ว่าหลายๆคนนั่นน่ะส่งไปเลย ขอเช็คของหน่อยสิ
ขอเช็คของวะ รอแป๊บได้มุ้ย เนี่ยอย่าเรียกมาเลยเนี่ยถามรายบุคคลเลยไหม
คนไหนเป็นคนไหนบอกได้เลย
บอกได้หมดอะน้าจะเอาใคร
ไม่ต้องเธอ
ฮะ
ไม่ต้องนะ
เอ้า
อะไร
เติมน้ำมันแป๊บเท่านี้
โอเค
ได้เฮียเจอรอตรงนี้นะ
ว่าไงนะ
หาให้นาสักคนหนึ่ง
ซัมเมอร์ไง ซัมเมอร์
พี่ไม่รู้อะว่าแต่หนูอะส่งมาในนิตยสารหน่อย
ขายจุด100ก็ได้เฮีย
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
อย่าหัวเราะ
นะ
แต่ถ้ามันเลาะถ้ามันไล่พี่พี่ก็ดึงไปอีกเนาะ
ไม่นะรีบหรอ
มากๆ
ใช่
เธอ
นะรีบทำไมฮะ
15
เอ๊ะ
เข้าใจไหมคำว่าคึกคักอะเหมือนกลับมาเป็น เด็กอายุ
นารีบเนี่ยนาชอบอะไรรีบๆอ่ะนาใจเย็นดีโห
17 18 พี่เป็นคนรวดเร็วและรุนแรง
โอ้โหซาดิสซะด้วย
สุดยอดยกนี้ให้เฮียจริงๆให้น้าจริงชน
เออ
หนูเริ่มกลัวนาแล้วนะ
หนู
ครับ
หนูก็เป็นเหมือนน้องพี่คนนึงนะที่พี่ก็เห็นหนูเป็นน้องจริงไหมหนูก็คงเห็นัพี่เป็นพี่เพราะฉะนั้นเรามาดองกันเถอะส่งเพื่อนหนูมา
คร บ ครับ
เออ
เขามาส่งเพื่อนหนูมา
ส่งเพื่อนหนูสักคนสองคนเหรอ
โอ้หนูกลัวเลยอ่ะ
ส่งเพื่อนหนูไปให้น้าสักคนสองคน
นะใจเย็นนะรอแป๊บได้ไหม รอได้ไหมอะแค่เนี้ยแค่เนี้ยคือรอได้ไหม
ได้ได้ได้ โลมาดิเชโลมาดิ
กูเกลียด ขอเวลาสักแป๊บสองแป๊บสามแป๊บได้ไหม
หนูฟังไว้เลยนะ พี่ปล่อยให้เด็กมันเดินมามากพอแล้วเว้ย
โอ้โห
คือพี่จะเดินเองว่างั้น
ถึงเวลาที่ ชาย ชายวัยกลางคนจะต้องพังงาดแล้วเข้าใจไหม
ถูก
แล้วเพื่อนหนูจะเช็คของพี่ได้ไหมอ่ะ
เช็คได้
อ่ะเขาไปไหนวะ
พี่พร้อมให้เช็ค
เช็คยังไง
ฮะ หนูส่งของเพื่อนหนูไปก่อนดีกว่า
แล้วเพื่อนหนูจะมั่นใจได้ยังไง
มั่นใจว่า
ว่าน้าจะไม่คายเออกินแล้วก็คายทิ้งอ่ะ
มัน
โอ้โห คุณเห็นผมนะผมเป็นคนยังไงวะพูดตรงเลย
ใช่
ไอ้เกินไปแล้ว
ไม่ควีนก็ต้อง save คนของควีนไว้ไง
เราเคยเจอกันแล้วควีน พี่ไม่ใช่คนอย่างนั้น
ถูก
อ่ะ
อีอี
อุ๊อุ๊
นะใจเย็นสิ นะเป็นคนใจร้อนตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยฮะ
ตั้งแต่พี่เกิดมาแล้ว ตอนนั้นแม่พี่คลอดพี่ช้าพี่เกือบออกมากระทืบหมอ
โอ้โห
เป็นไง
สายนักเลงซะด้วย
แป๊บหนึ่งได้ไหม
ได้เลย
ว่าไงมึง
ซัมเมอร์มึงว่างปะเพื่อน
เนี่ยเพิ่งขายอีโคกำลังขายอีโคอยู่ว่าไง
เฮ้ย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 เดี๋ยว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 
เฮ้ยเอาเลย
ไม่ใช่
ไปจะเอาอะไร
อะไร
ส่งมาในDC เฉยๆดูก่อน
จะเอาอะไรเพื่อน
แป๊บหนึ่ง ขอแป๊บหนึ่งนะเพื่อน
อืม
โอเค กูแล้วมาทำอะไรเนี่ย
รีเตอร์
พร้อมยัง
ไอ้ควีนมันทำเราตกรุ่นว่ะเบคอน
อะไรตกรุ่นอะไร
ไหนอะไม่เห็นมีเลย
โอ้นะเป็นคนใจร้อนอ่ะนะเป็นคนใจร้อนอีกแล้วนะ
ต้องขออนุญาตเขาก่อนใช่ไหมฮะหนูควีน หนูไปขอมาใช่ไหม
ก็แบบไปคุยกับเพื่อนมานู่นนี่นั่นไง
อ๋อนู่นนี่นั่นแม่กูโคตรชอ่บไปคำว่านู่นนี่นั่นเนี่ย
ใช
มีหลายๆอย่างกับนู่นนี่นั่นเนี่ย
ใช่มันมีหลายอย่างไงนะ นะ นะก็ต้องใจเย็นๆนะ
อืม
ที่น้าเงียบไปใช่ไหม
อะไรนะ อะไรวะ อะไรของมันวะเบคอนไม่แตกต่าง
ใช่อะไรวะ งงละ
แป๊บนึงนะ หนูไม่รู้อ่ะหนูบอกมาแล้วอ่ะ
บอกว่าเอาแล้วไม่บอกทำไมไม่เอามาให้ดูก่อน
และเพื่อนคุณบอกว่าอะไร เอา โถเอ้ย
หนูบอกไปแล้วอ่ะ
โคตรเสียระบบเลยโอ้
แล้วหนูไม่เออหนูไม่เอามาให้ดูก่อนนะ
ก็หนูบอกว่า
หนูแม่งร้ายว่ะ
หนูไม่ได้ร้าย
แทนที่จะให้ดูก่อน
หนูเป็นคนตรงๆซื่อๆไม่ได้บื้อนะคะ
ก็นั่นแหละก็บอกแล้วเอามาให้ดูกันก่อน จบแล้วชีวิต
ไม่จบหรอก
ไอ้ควี ไอ้ควีนด่ากูเละแน่เลย
นะอาจจะแบบ นะอาจจะไม่เสียใจก็ได้ที่หนูเลือกให้อ่ะเพราะเป็นคนเนี้ย นะอาจจะอื้อ
เอ๊ะทำไมกูรู้สึกแปลกๆวะ
เหมือนกันครับนะ
เหมือนเพลงเบนเทนมันขึ้นมาเลยนะ เรื่องราวมันเริ่มแต่ตอนที่พบเครื่องมือเอเลี่ยนประหลาด ใครเขาชื่ออะไรไหนลองบอกสิ
ชื่อซัมเมอร์ไง
เขามีผัวแล้ว
ใครบอก
เขาบอก
บอกเมื่อไหร่หนูไม่เห็นรู้เลยว่าเขามีผัว
อ๋อในนี้
ฮะ
ในนี้
ในนี้อ๋อในนี้ในนี้เห็นคุยกับใครก็ไม่รู้จำไม่ได้
อืม แต่ว่า บา เขินไปหมดละ
ว่าไง เป็นไง มีอะไรคืบหน้าไหม
ไหนอะไหนอะพี่รออยู่พี่รออยู่
ใจเย็นๆได้มุ้ยหนูกลัว
<laughs> พี่ไม่รีบเลย
อะไรกันครับเนี่ยผมต้องมาเจออะไรเนี่ย
เปิดเพลงเบนเทนดิ เรื่องราวมันเริ่มแต่ตอนที่พบเครื่องมือเอเลี่ยนประหลาด แล้วร้องไงต่อวะ
แป๊บนึงนะ
อืมตัวพัน ตัวพันอีกแล้ว
<laughs> ปัจจุบันก็ยังไม่มี
นะฟังอยู่เหรอ
นะ
ว่าไง
ได้แล้วเหรอ
ได้อะไร
นะคุยกับใครเนี่ย
คุยกับเองอ่ะ
เป็นไง
ส่งมาแล้วเหรอ
ฮะ
ส่งมาแล้วเหรอ นี่เปิดรออยู่นะ
ไม่มีอะไรเลยเหรอ
อะไรวะเนี่ยมันคุยกับใครวะเนี่ย
คุยกับน้าไง
ไม่มีอะไรคืออะไร
ไม่มีแบบอะไรในหนังสือพิมพ์เลยเหรอ
ได้ได้แป๊บนึงนะ โอ้ฉันเหมือนคนอกหักไม่มีใครรัก
ถ้าเพื่อนคุณพร้อมโอเคนะผมก็พร้อมโอซี
ผมชอบอ่ะ
<laughs> พี่ไม่ได้แค่พร้อมเปย์นะ
พี่พร้อมเยด้วย
พี่มีพร้อมเพย์ให้ใช้ด้วย
อื้อหือว้าคำคมบาดใจ
ผมชอบพวกพี่ว่ะ
หนูหลอกพี่
จะเหลือมา
อะไรนะ
เธอหลอกเธอหลอกอะไร
ไม่มีหลอกอ่ะ มีแต่น้าแหละ
มีไม่มีใครส่งอะไรมาเลย
ใช่เหรอ
เออ
เพื่อน เพื่อนว่าไง
ส่งไปยัง ส่งไปยัง
ไอ้เหี้ยมึงจะบ้าเหรอแปลกๆนะจริง
ไม่แปลกไม่แปลกไม่แปลก
ไม่แปลกก็พ่อมึงแหละโคตรแปลก
เออส่งไปก่อนเดี๋ยวเขาค่อยเดียงอ่ะ
โคตรจะฟัก
เออไม่ฟักอะไรทั้งนั้นน่ะ
โอ้โหเพื่อน
เออแค่นั้นแหละไอ้เหี้ย
ทำใจลำบากนะ
เร็วๆเหี้ยกูจะปั่นนะเร็วๆเขา
อ้าวสดชื่นจริง
เออสดชื่นสดชื่น
ทักก็บอกไปว่าดีค่ะควีนบอกให้ทักมาแค่นี้นะ
เออแค่นั้นแหละจบ
โอ้ยเชียปวดหัว
เออเจอกันเจอกันสัตว์กูก็รอเหอะนะโดนผมปั่นแน่ผมบอกเลย
กูก็ทำงาน วันอังคารกูก็ทำงาน
เธอ เธอ
งานเอะ
วันพุธกูก็ทำงานพฤหัส
เธออย่าเพิ่งเอา
กูก็ทำงานศุกร์ กูไม่ทำแล้วเว้ยชิสบอดบวบบวบอินเดเบนโซสู้ต่อเป็นทองหล่อทูเดคอนโดถึงเวลาผมต้อง
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เชี่ย
ไปคอนโด
เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ
เพื่อนโคตรฟิต
เอ๊ะ อุ
โคตรสเกอร์
เอ๊ะ
พาไปทริป
เอ๊ะ
เรดอยู่ที่อะไรกับเพลงดีวะ
เอ๊ะ เอ๊ะ
เธอต้องแวะมีแวะมีแวะ
ออกแล้วก็จับอีดอก
มีแวะ หลงไหลมีแวะ
เอาใหม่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 เพลงเอาร้องใหม่ร้องใหม่
เอาตั้งแต่เลขแรกเลยนะ
เอ๊ะชิกสิบในหัวบวบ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 ชิกสิบในหัวบวบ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 
บวบบวบ บวบบวบบวบ บวบ เอ๊ะ บวบ บวบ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 
บวบชิกสิบในหัวบวบ
บวบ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 
บวบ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  บวบเพลงที่18บวบบวบบวบ
บวบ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 
บวบบวบ
บวบบวบ
วันจันทร์กูก็ทำงาน
ไม่เคย ไม่เคยเห็นหน้าอย่างนี้เลยวะ
วันอังคารกูก็ทำงาน
เอ๊ะ
วันพุธกูก็ทำงาน
โจนี่
เอ๊ะ
พฤหัส กูก็ทำงานวันศุกร์
พังงาด
กูไม่ทำแล้วเว้ยจิสมอนไปบวบอินเดเบนโซ
อะไรอ่ะ
เอ๊ะ
ตุ๊กตาเป็นทักลาทุนคอนโด
เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
หายได้อยู่ครับเมื่อกี้
เอ๊ะ
เอ้าโย
เอ๊ะ
โย่
เอ๊ะเอ๊ะ
เดี๋ยวได้กินบวบ
ชีพหาย อ่ะ <laughs> พี่รออยู่นะน้องควีน มีบวบกูก็ถือเอกเคสี่เทรดกูไม่อยากทำกะลีเจ็บ เออเออ
บวบ
กูรอไม่ทันแล้วไอ้สัตว์สตีนว่า ไอ้
เดี๋ยวหาจุดนี้นะ
บวบบวบ
เอาเลย
บวบบวบบวบ
บวบ บวบบวบบวบ
กินบวบ
ก่อนเอาน้องควีนยังไงจ๊ะ
ยังอีกเหรอ
เอาได้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเช็คก่อน
ชื่อลำมึงจะให้แผลกูแตกนะไอ้นี่นี่
สวัสดีครับ
นิ่งนิ่งไปนานมายัง